เล่เข้ามาค่ะเล่เข้ามา มากินบิงซูแตงโมกันค่ะ เมนูนี้นะคะน้องบิงส่งมาให้แม่น้องบิงบอกว่า อยากกินเมนูนี้มากเพราะว่าน้องบิงเห็นพี่ๆใน TikTok เขาทำกันใช่ไหม
ใช่เคยเห็น
แม่ก็แอบไปดู เขามีวิธีการทำก็คือนำแตงโมนะคะหั่นก่อนให้เป็นแท่งๆๆๆๆแล้วก็เอาไปแช่ฟรีซนะคะแล้วก็เอามาขูดโดยใช้ใช้อันนี้ขูดแต่ว่าที่บ้านเรานะทุกคนมีเครื่องทำน้ำแข็งใส โดยเราต้องเติมน้ำในแม่พิมพ์อันนี้แล้วไปแช่แข็งแม่ก็เลยเอาแตงโมอะ ทำให้เท่าแม่พิมพ์อันนี้แล้วไปแช่แข็งนะคะมาดูกันว่าจะทำสำเร็จไหมถ้าไม่สำเร็จแม่ก็หั่นไปแล้ว แล้วก็มาขูดเหมือนที่พี่เขาทำ เรามาทำกันเลยนะคะนี่เครื่องทำน้ำแข็งใสของเราเราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะแม่ขออนุญาตใช้มือไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ตรงไหม
แล้วก็หมุนใช่ไหม
ตรงตรงตรง
แล้วก็หมุนทางไหนอะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนเห็นไหม
ได้ได้เอ้ย
ได้ออกมาแล้วแม่
ได้ได้
อุ้ยน่า ข้างในน่ากินมาก
ได้ได้ เห็นไหม
อุ้ยแตงโมออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
เห็นไหมทุกคน
แข็งน่ากิน
มันได้อะ
ออกแล้วออกแล้วออกเรื่อยๆเลย อ่ะลองดูที่ที่ได้สิอุ้ย
นี่
เหมือนบิง
เราเราเรากินเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อืมต้องรีบกินนะแม่เดี๋ยวละลาย
ไม่ขอใส่ในนี้
ทำไมอ่ะ
อ้าว
มันจะได้พอดี
อันนี้คือทำครั้งแรกเลย สดสดเลย
แบบละเอียดมากเลยอะ
ขอขอชิมหน่อยได้ไหม
อ่ะอ่ะ ชิมให้เพื่อนๆดูแม่มีท็อปปิ้งเป็นนมข้นหวาน น้ำผึ้งแล้วก็เฉาก๊วย
ขอชิมเฉาก๊วยก่อน
เย็นมาก
อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
อร่อย
เหมือนแตงโมแต่เย็นๆแล้วก็เป็นเม็ด
กินกับเฉาก๊วยหนึบ
มาสิลูกมาสิ
ๆนี่กินเยอะจัง
ตื้อดึง อร่อยไหม
เย็น
เย็นมากเลยเหรอ
เป็นแบบเกล็ด
เป็นเกล็ดน้ำแข็งทุกคนดูเป็นเกล็ดมากเลยนะ
ๆเอ้ยขอกินคำ
อืม ดีอะลองใส่น้ำผึ้ง ลองกินกับน้ำผึ้งเป็นไง ไม่ได้เหรอ
เหมือนยา
อืมอร่อยดีนะ
เหมือนอะไรสลัด
เละ
ลองกินกับนมข้น
นมข้นเนี่ย
เว้ยกินข้าวเนี่ย
อืมใช้ได้นะ
หนูแค่หนาวเฉยๆ
หมดแล้วอ่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบนมข้น
อืม เดี๋ยวลองทำแบบขูดไหมทุกคน
อ๋ออยากกินอยาก
อย่าเพิ่งสิ
ดู ดูพ่อทำนี่
โอ้
โอ้ยแบบฟูๆเลย
อุ้ยหกหก
ฟูมากเหมือนหิมะเลยอ่ะลองสิ
อันนี้แม่ขอขูด
โอ้ กินเลยกินเลย ฟูจริง
คนลองทำเอง
อุ้ยแม่อันขูดก็ใช้ได้นะ
แบบขูดแบบเย็นมือมากเลยอะ
อร่อยแม่ใส่ท็อปปิ้งได้ไหม
ใส่เลย
อย่าอย่าไปกดมันให้มันฟูเนี่ยเหรอไบบิง
ใช่ไปกดมันจะไม่สวย
ใช่
ใช่
ต้องให้มันฟูๆเหมือนบิงชู
ให้มันฟูเป็นหิมะ
แบบขูดแบบไม่ work อะมันเย็นมืออะ
แม่แบบ เหมือนเหมือนจับหิมะไหม
แม่
นี่อันนี้แบบขูดนะแต่ว่าเย็นมือแม่ว่าใช้เครื่องทำ work กว่าใช่ไหมพ่อ
รสว่า
ใครมีเครื่องใช้เครื่องเลยนะทุกคน นี่ฟูๆเลย
อืม
ใส่นมข้นแล้วมันละมุนละมุนขึ้นนะแต่มันเย็นมากเลยอะ
เสียวฟัน เสียวฟัน
อืม
พ่อช้อนหน่อย
เยี่ยมมาก
เย็นมาก
งานภาพใส่น้ำข้นหน่อย
นมข้นอร่อย
นี่
พ่อแบงค์ใส่เยอะไหม
ก็ชอบเยอะ
อ่ะอ่ะ
โอ้โห
ชิมคำนี้เลย
นี่พ่อแบงค์ทำไว้เลอะเลย
อืม อร่อยไหม
เป็นไงพ่อ
ของโปรดเลยใส่นมข้นอ่ะ
พ่อไม่เสียวฟันเหรอ
ไม่เสีย
แม่ขอหาคุณหน่อย
พ่อหมุนให้หน่อย
แม่ต้องจับไว้นะ
จับแล้ว
เอาเลย
ไปแล้ว
โอ้โห ทุกคน
โลกหมุนบิงโลกหมุนเลย
พ่อแบงค์
ต้องออกแรงเด็กๆคงหมุนเองไม่ได้
พ่อแบงค์ พ่อแบงค์พ่อแบงค์แรงเยอะโลกหมุนเลย
ใช่
พี่แบงค์ลองชิมแบบค่ะ
พ่อแบงค์มันเต็มแล้วอะ
โอ้โห
ออกได้ไหมอะ
มันลอยมันลอย ได้ได้ โอ้โหโอ้โห ดูสิแม่
จะกินหมดเหรอ
นุ่มฟูเลย
ชาวกล้วยชาวกล้วย
ลองเขี่ยดูสิไหนไหน
นี่ นุ่มมากโรยโรย
โอ้ยใส่เลียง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 ด้วยเฉาก๊วยนี่พอช่วยพอช่วย
พ่อราดนมด้วย
นี่ทำแบบนี้ลูกทำแบบนี้คอยดูนะ
มันโรยไม่ได้มันหนืด
โอ้มันมันเนินมันเนิน
มันเป็นหนึบ
กินเลยกินเลย
จะหมดแล้ว
แม่มันจะหมดเวลา
โอ้ยเยอะจังไม่โอ
อ๋อ
้
อุ้ยน่ากิน
พ่อแบงค์เขาชอบเยอะพ่อแบงค์เขาชอบเยอะ
น่ากิน
โหแต่ว่ามันเย็นมากนะทุกคนใครเสียวฟันระวังให้ดี
บ๊ายบาย ลองทำกันได้นะ
บ๊ายบาย ใช่ อร่อยมาก
อืมอร่อย ละมุนละไมมาก
บ๊ายบาย
เก็บไว้ หนาวเลยอะแม่
หนาวเลยอ่ะ
อืม
ใช่หนาวเลย
เดี๋ยวไม่สบาย
กินอันนี้แล้วมันจะหนาว เป็นบิงซูที่มีประโยชน์เพราะคือผลไม้
อืม ใช่
อ่ะสวัสดีครับทุกคน นี่คือแตงโมพันธุ์ใหม่นะครับ ข้างในเนี้ยจะเป็นสีพิเศษเลยนะ ลองเปิดดูเลยนะครับ เปิดดูเลย เป็นสีอะไร ปกติแตงโมเป็นสีอะไรเด็กๆรู้ไหม
สีแดง
ใช่สีแดง แต่ว่าวันนี้เฮ้ย
อ้ออ้อ
เฮ้ย
สีเหลือง
แตงโมเป็นสีเหลืองครับทุกคน เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ เป็นแตงโมพันธุ์ใหม่พันธุ์สีเหลือง เราลองกินเปล่าๆก่อนว่าอร่อยไหม ชิมคำใหญ่เลย นี่แบบนี้
ไม่เอามิ
โอ้ อุ๊บอุ๊บอ่ะบิงลองสิ หุยเหมือนแตงโม
เหมือนเดิม
เหมือนแตงโมสีแดงไหม ไบร์ทมันเหมือนแตงโมสีแดงไหมครับ เหมือนเหรอ บิงเอาอีกเหรอ หุยอร่อยอะแม่ มันเหมือนแตงโมแดง แตงโมเหลืองกับแตงโมแดงก็อร่อยเหมือนกัน แล้วนี่คือแตงโมสีเหลือง พ่อจะลองชิมว่ามันจะอร่อยไหม หวานเหมือนกันเลย อร่อยเหมือนกันนะไม่น่าเชื่อ อันนี้เขาเรียกว่าแตงโมสายน้ำผึ้งแม่กิ๊บบอกมา แต่ว่าพร้อมไหมครับ พร้อมจะจับของขวัญยัง เดี๋ยวพ่อแบงค์จะจับของขวัญมาหนึ่งอย่าง เพื่อที่จะเอามากินกับแตงโม แต่ว่าพ่อจะไม่ให้เด็กๆเห็นนะ แล้วให้เด็กๆไปยังฉุบกันว่าใครจะได้ พร้อมไหม พ่อไปจับก่อน พ่อไปจับก่อน นี่ของขวัญพ่ออยู่ในนี้ อืม เอาไหนดีนะ อันนี้ก่อนละกัน ไม่ให้ใครเห็น ไม่ให้ใครเห็น อ่ะ ไปยิงฉุบ ยิงฉุบ ยิงฉุบ อ่า น้องไบร์ทได้ น้องไบร์ทได้กินกับอันนี้ เฮ้ย น้องไบร์ทกินแตงโมกับ
นมอัดเม็ด
นมอัดเม็ด มันจะอร่อยไหม เรามาลองนะ ลองไหมไบร์ทดูซิว่าจะใช้ได้หรือเปล่า มา นี่ครับ นมอัดเม็ด
อ๋อเยอะจัง
กินทีละเม็ด
พ่อหนูชอบกินอันนี้อันเดียวหนูไม่ชอบกินกับอะไร
อ่ะกินเลยลูกกิน อ่ะไบร์ทกิน ดูซิอร่อยไหม นมอัดเม็ดกับแตงโมผ่านไหมครับ
ค่ะให้
ไม่ผ่าน
ให้ห้าเต็มสิบ
ให้ห้าคะแนนเอง ต่อไปตาบิงนะ ต่อไปนะครับ เราจะให้บิงล้วง บิงเอามือล้วงลงไป หลับตาด้วย อ่ะเริ่มได้ บิงจะได้อะไร เฮ้ย เฮ้ย บิงได้สองอย่างเลยอะ เฮ้ยทุกคน ไหนบิงหยิบแก้วบอลออกมา เฮ้ย บิงได้ N and M M and M แล้วก็อันนี้อะไรอะ เฮ้ย น้องบิงได้คอนเฟกด้วย เดี๋ยวพ่อแบงค์จะลองนะ เอาคอนเฟกใส่เลยนะ อ่ะ บิงลองสิ เอาครับ
ไม่ยอมมั่น
แตงโมกับคอนเฟก มันจะเข้ากันเหรอเนี่ย
มันบอกมา
นี่ครับทุกคน แตงโมกับคอนเฟก เดี๋ยวให้พี่ไบร์ทชิมหน่อยนะบิง เฮ้ยใช้ได้เหรอ เฮ้ยน้องบิงบอกว่าใช้ได้อะแตงโมกับคอนเฟกอะ เฮ้ยเป็นยังไง เฮ้ยใช้ได้
ใส่น้ำผิด
ดีกว่านมอัดเม็ดใช่ไหม กินกับคอนเฟกก็อร่อยเหมือนกันเดี๋ยวเรา เอ็ม แอนด์ เอ็ม ใส่ไปต่อเลยนะ โอเคไหมเพราะบิงได้มา โอ้ ตอนนี้นะครับแตงโมของเรามันเต็มไปด้วยของขนมเต็มไปหมดเลย ต่อไปนะครับนี่อันนี้เป็น แบบสองอย่างเลยนะทั้งคอนเฟกทั้ง เอ็ม แอนด์ เอ็ม ดูสิทุกคน เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยที่เป็นอันเนี้ย กับเม็ดแตงโมอ่ะมันเหมือนกันเลยนะบางคนก็เลยแยกไม่ออกเลยโอ้ไบร์ทไปกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม เข้าไป เป็นยังไงครับอันนี้ให้กี่คะแนนครับ
อืมอร่อยกว่า
อร่อยที่สุดเลยเหรอ
อร่อยให้ให้เก้าสิบ
เก้าเต็มสิบไปเลยครับทุกคน โอ้
เด็กๆกินผลไม้เยอะๆด้วยนะ มีประโยชน์นะ
และที่สำคัญหลังจากกินอะไรเสร็จแล้วเราก็บ้วนปากแปรงฟันให้เรียบร้อยเนาะ
ใช
โอ่ เค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะ
หมดแล้ว แฮมเบอร์เกอร์ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย